นึกภาพกันหน่อยสิครับว่าเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วกว่า ห้า ปี แต่ยังคงได้รับการอัปเดตอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ นั่นคือเสน่ห์ของ Phasmophobia ที่ทำให้แฟนเกมผีตกใจตื่นเต้นกันมานาน และตอนนี้มันกำลังจะก้าวเข้าสู่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับของใหม่ๆ และแผนอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น โดยผู้สร้างยังประกาศยืนยันว่า ถ้าผู้เล่นยังอยู่เราก็จะยังอยู่ แต่มาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังคำกล่าวนี้บ้างล่ะ แม้ Phasmophobia จะเปิดตัวออกมาให้เล่นได้มานานกว่า ห้า ปีแล้ว แต่เกมนี้ก็ยังไม่หยุดนิ่ง และในขณะนี้ทีมพัฒนากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเดตใหญ่ระดับเมกะ โดยจะพุ่งเป้าไปที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ มักหมายถึงการบรรลุถึงจุดที่เกมนั้นๆ ถือว่าสมบูรณ์และพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบแล้วไม่ใช่แค่เวอร์ชันทดสอบหรือเบต้าแบบก่อนหน้านี้ ตัวอย่างเช่นในวงการเกมหลายเรื่องเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เป็นเหมือนการประกาศว่าเกมพร้อมสำหรับการเล่นอย่างเต็มที่ โดยไม่มีข้อจำกัดใหญ่โต Daniel Knight ผู้สร้างเกม Phasmophobia ได้เปิดเผยกับทาง PC Gamer อย่างชัดเจนว่าตอนนี้ทีมกำลังเตรียมตัวสำหรับการอัปเดตใหญ่ครั้งนี้ แม้จะยังมีรายละเอียดหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นเช่นโมเดลและแอนิเมชันของตัวละครที่ยังไม่ไหลลื่นตามธรรมชาติ ซึ่งสำหรับใครที่เล่นเกมผีแบบนี้แอนิเมชันที่ดูแข็งหรือไม่เป็นธรรมชาติอาจทำให้การไล่ล่าผีรู้สึกไม่สมจริง รวมถึงสิ่งใหม่ๆอีกจำนวนมาก ที่เขาต้องการเพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้เกมสนุกและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ตอนนี้ Phasmophobia มีความสมจริงเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม แต่บางคนอาจยังคิดถึง bug เล็กๆ น้อยๆ ที่หายไปแล้ว เช่นการเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผีเข้าหรือออกห้องได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่การปีนขึ้นเคาน์เตอร์ครัวเพื่อหลบซ่อน เหล่านี้เป็นกลไกที่ทำให้เกมรู้สึกสนุกและวุ่นวายในแบบของตัวเอง แต่การแก้ bug เหล่านี้ก็ทำให้เกมดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจโต้เถียงกันว่า bug เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ดั้งเดิมของเกมหรือเปล่า แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีก Knight บอกว่าเขาไม่ต้องการให้เกมนี้กลายเป็น live service อย่างเกมอื่นๆ ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นเกม live service หมายถึงเกมที่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพื่อรับการอัปเดตหรือเนื้อหาใหม่เช่นเกมออนไลน์ที่ต้องเล่นกับผู้อื่นเสมอ แต่ใน Phasmophobia ผู้เล่นยังคงสามารถเล่นคนเดียวแบบ offline ได้อย่างสบาย แม้จะมีของใหม่เพิ่มเข้ามามากมายนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเพิ่ม EXP ในช่วงฮาโลวีนด้วย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการอัปเดตที่ไม่บังคับให้ทุกคนออนไลน์ น่ะช่วยให้แฟนเกมทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น สิ่งนี้ต้องขอบคุณเหล่าผู้เล่นที่คอยสนับสนุนเกมนี้มาทั่วทั้ง ห้า ปี เพราะถ้าไม่มีพวกเขา Phasmophobia คงไม่เดินทางมาถึงจุดนี้แน่นอน แต่ถึงแม้จะพูดแบบนี้ Knight ก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่สามารถอัปเดตเกมนี้ไปได้ตลอดกาล และเขาไม่ต้องการให้ใครคาดหวังให้เขาทำเช่นนั้นด้วยแม้ว่าตอนนี้เขาจะเริ่มมีไอเดียสำหรับการสร้างเกมใหม่ๆแล้วแต่ในขณะนี้เขาก็ขอโฟกัสไปที่การพัฒนา Phasmophobia เพียงอย่างเดียวก่อน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงได้ เพราะบางคนอาจรู้สึกว่าเมื่อเกมได้รับความนิยมขนาดนี้ผู้สร้างควรอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ เพื่อตอบแทนความภักดีของแฟนๆ หรือไม่ หรือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกอย่างต้องมีจุดสิ้นสุดเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ๆ ตอนนี้ Phasmophobia วางจำหน่ายแล้ววันนี้บน PS5 Xbox Series X และ PC พร้อมรองรับการใช้งาน VR ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถดำดิ่งเข้าไปในโลกผีด้วยสายตาเสมือนจริงได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีอุปกรณ์ VR คุณจะรู้สึกเหมือนจริงกับการเดินสำรวจบ้านผีสิงอย่างแท้จริง ทำให้ประสบการณ์เกมสนุกและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น แล้วคุณคิดอย่างไรล่ะ คุณเห็นด้วยกับ Knight ที่บอกว่าเขาไม่ควรอัปเดตเกมไปตลอดกาล หรือว่าคุณคิดว่าการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเกมที่แฟนๆรัก บางคนอาจโต้แย้งว่า Phasmophobia ควรกลายเป็น live service แบบเต็มรูปเพื่อให้มีเนื้อหาใหม่ๆมากขึ้นคุณมีมุมมองแตกต่างหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ